จันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเน อารามวัทุมหิเข เต ภุมมาจายันตุเทวาสละทละวิสเมยัคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวลวจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทัน ตา
อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุ
อัทเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิลสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวะสัพเพ อุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัม
โพเทนโวตระสเต
อัฏฐจัตตาริสสหัสสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอาเสสโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม อุตตมธรรมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทนโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลติทิโนนะโม โอ
มาตยาราธาสารตนาตยาสสาธุกังนะโมโอ
มกติตาสตาสวัตุตยาสปินะโมกาลปภาเวนวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมกาลานุภาเวน ทิโหตุสัพพทานโมการัสสเตเชนะวิธิหิโหมิเตชะวา จะพาลานังบันดิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอ มังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตา
จยา
วาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทาราสสังขโหอนาคุลาจากรรม
มัน
ตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยา
ตกา
นันจะสังขโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติ
วิรติปาปา
มาชปานาจะสัญญโม ปมาโทจะธรรมเมสุเอตัม มังคลมุตตมัง
คารโว
จะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญ
ยุตา
กาเลนะธรรมาสวนัง
เอตัมมัง
คลมุตตมัง
ขันติ
จะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโป
จะพระ
มจริยันจะอริยสัจจานาทัสนัง
นิพพา
นาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยาสน
กรรม
ปฏิอโศกังวิรจังเขมัง
เอ
ตัมมังคลมุตตมัง
เอ
ตาทิสานิกาตวานาสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคา
ฉัน
ติตันเตสังมังคลมุตตมันติ อิทวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตัง
ยะถา
ชกาสากยมุนีสมาหิโต
นะเต
นะธัมเมนะสมาธิ
กินจิอิธัมปิธัมเมรัตนัง
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ พุทธเศโธปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนเวชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังภสัทธาจัตตาริเอตา
นิโยคานิโหนติเตทากินายา
สุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิธรรมปิสังเครัตนังบณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนาหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัตธามุทานิพุติภวนชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง
เอเต
นะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวาสมิงเตขีนพีชาอวิรุธหิฉันทานิพันติทีรายถา
ยัม
ปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนัง
ปณิตังเอเตนะสัจ
เจนะสุวัติโห ตุ จะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยัจจะสัมภาทังอเวลังอสปัตตังติทันจลังนิสินโนวาสยาโนวาย วตาสวิคตมิโทเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารัง
อิธรรมาหุเทเทน
จะอนุปคัมมสีลวาทัสสเนนะสัมปันโน
กา
เมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขัพพไสยังปุณเรติติ พุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโน
สังโฆ
ปมาณวันตานิสิเลงสปานิอาหิวิจิกาสตปฏิ นานาภิสารภูโมสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุตา
นิโสหัง
นะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
จังคุมาเอกราชาหริ
สวรรโนปทเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรนังปทเวปภาสังตยาจคุตาวิหเรมุรัตติเยพรามนาเวทคุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมัง ลยันตุนามาตุพุทธานัง
นามา
ตุโพธิยา
นะโม
วิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
อิมังโสปริตากาตวา โมโร
วาสมกาปยิติ
สีลกุโน
สัจจังโสจยนุทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตตรังอาวัชชิตวาธรรมพลังสริตวาปุพะเกชิเน สัจจะพลมวัสสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปัฏฐาอปัตตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกามสหสัจเจกเตไมหังมหา
ปาชลิโตสิขีวาเชสิโสรสกัสสานิโอตกังตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเม
สัจจปารมีติ พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง
หิตัง
เทวมนุสสา
นังพุทธเต
เชนะโสทินา
นาสัน
ตุสะ
ทวาสาเพ ขา
วัวปัสเมนตุเตสากัตตวาธรรมรัตนัง
โอสถังอุตตมังวรังปริลา
หัวปัสมนังมเตเชนะโสทินานาสันตุปัตตวา
สาเพพยา
วัวปัสเมนตุเตสากัตตวาสังฆรัตนัง
โอ
สถังอุตตมังวรัง
อา
หุนายยังปาหุนาย
ยัง
สังฆเตเชนะโสทิ
นา
นาสันตุปัตตวาสาเพ
โรคา
วัวปัสเมนตุเต สารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรัง
เอเตนะสัจวาเชนะโห
ตุเตชยมังคลังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโม
เม
สารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเม
สารนังอัญญัง
สังโฆเมสารนังวรัง
เอเตนะสัจวาเชนะโห
ตุเตชยมังคลัง
ยัง
กินจิรัตนังโลเกเวชติวิวิทังปุถุรัตนังพุทธสมังนาทิตาสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวชติวิวิทังปุถุรัตนังธรรมาสมังนาทิตาสมาโสทิ
ภวัน
ตุเต ยังกินจิรตนังโลเกวิ
ชติวิวิทัง
ปุถุรัตนังสังฆสมังนาทิตาสมาโสติภาวันตุเต อวมังคลัญจโยจามนาปุสกุณาสสัทโทปาปะคะโหตุสุปินัง
อาการตังพุท
ธานุภาเวนวินาสเมนตุยัน นิมิตตังอวมังคลัญจโย
จาม
มนาปุสกุณาสสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอาการตัง
ธรร
มานุภาเวนวินาสเมน
ตุยัน
ทวนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาปุสกุณาสสัทโทปาปะคะโหตุ
สุปินัง
อาการตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ จเนทุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา
โหตุ
สัพเพปิปานิโนเอตาวตา
จะอัม
เหหิสัม
ปะทัง
ปุญญสัมปทังสัพเพเทวา
นุโม
ทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา นังททันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตา ตุกาจันตุเทวตาคตา พุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพะโส
ธรรมยังอติตปัจเจเวคณปะทังปนามาเส อาชมยา
อปัจจเวคิตวายังจีวรังปริพุตตังตังยาวเทวสีตาสปฏิฆาตายา อุณหาสปฏิฆาตายา ดังสมกสวาตาตปสิเลสปสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวะหิริโกปินปฏิชาธนาทังอาชมยาอปัจจเวคิตวาย
โย
ปินทปาโตปริพุตโต โสเนวทวายนมัทายนมันดนายนวิภูสนายา ยาวะเทวะอิ จะเวทนังนาอุปเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภา
สุวิหาร
โรจาติ
อาชมยา
อปัจจเวคิตวา
ยังเสนา
สนังบริพุตตังตังยาวะเทวสีตัสสปฏิฆาตายาอุณหาสปฏิฆาตายา
ดังสมกสวาตา
ตปสิเรงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนัง
ปฏิสัล
ลานารามาทัง
อาชมยาอปาจเวคิตวายโยทิลานะปัจจยเปสัจปริคาโรปริพุตโต โส ยาวะ
เทวะอุปันนานังวยาภาธิกานัง
เว
ทนานังปฏิกาตายา อาพยาปัจจปรมตายาติ
หันธรรมยังอุทิสนาติทานัทัทโยปนามาเส
อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปกาลาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาลาจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตายาโมมิตามนุสสาจะมัชฌตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญา
นิป
ตานิเม สุขังยติวิทังเทนตุขีปังเปทโวมะตังอิมินาปุญญกรรมเมนะ
อิมินาอุทิเสนาจา
ขีปาหังสุลเพเจวตันหุปานาเชทนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวะ
นิพพา
นาโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวะ
ยะถา
ชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามหินา มาลาลาพันตุโนกาสังกาตุน
จาวิริเยสุเม พุทธา
ทิปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา
สัพเพสัตตา
อาเวลาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรมีภัยอย่าจองล้างจองผลาญซึ่งกันและกันเลยอาพยาปัชชาจงอย่าพยาบาทอาฆาตอย่าปองร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาจงอย่าลำบากกายอย่าคับแค้นใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงเป็นผู้มีความสุขบริหารตนปกครองตนรักษาตนให้พ้นจากความทุกข์เป็นสุขเป็นสุขเถิดอันหนึ่งขอให้ชาติไทยพระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์จงยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักของไทยปราศจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งสิ้นขอให้ประชาชนบนผืนแผ่นดินไทยผู้สุจริตใจประกอบกิจจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์
จงมั่งมีสีสุขพ้นจากความ
ยากจนเข็นใจปราศจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวงเทอญ วันทามิพันเต สัพพังอปราทังธรรมธเมพันเต มายากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุ อนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อนุโมทนาบุญด้วย